สามเหตุผลที่คุณควรห้ามถอดใจเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณ คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมว่าเหนื่อยจนอยากจะทิ้งทุกอย่าง ล้มเหลวจนคิดว่าไปต่อไม่ไหวแล้ว ก่อนที่คุณจะตัดสินใจยอมแพ้ให้ฟังสามสิ่งนี้ก่อน ข้อแรกความพยายามของคุณอาจจะกำลังผลิดอกออกผล การสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็เหมือนกับการทุบกำแพงหิน คุณอาจจะทุบไปแล้ว เก้าสิบเก้า ครั้งเนี่ย แล้วอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณจะสำเร็จ ถ้าคุณถอดใจเนี่ยคุณเสียดายตายเลย อย่าหยุดเด็ดขาดนะ ตอนที่คุณอยู่ห่างความสำเร็จอีกแค่ไม่กี่ครั้งหรือนิดเดียว ข้อสอง เพราะมีใครบางคนน่ะอาจจะกำลังมองคุณว่าเป็นแรงบันดาลใจอยู่ก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนพี่น้องของคุณหรือคนที่ติดตามคุณอยู่เงียบๆ ทุกการต่อสู้ของคุณน่ะมันอาจจะเป็นแสงสว่างให้คนที่กำลังมืดมนอยู่ก็ได้ การยอมแพ้ของคุณเนี่ยมันเหมือนกับการดับความหวังแสงเทียนของใครด้วย โดยที่คุณไม่รู้ตัว ข้อสาม เพื่อที่คุณจะไม่ได้อยู่กับคำว่าเสียดายตลอดชีวิต ความเจ็บปวดจากความล้มเหลวจะค่อยๆหายไปตามกาลเวลา แต่ความเจ็บปวดจากการไม่ได้ลงมือทำหรือพยายามเนี่ย มันจะกินคุณจนกว่าคุณจะตาย อย่าแลกความสบายใจชั่วคราว กับการตั้งคำถามว่าถ้าวันนั้นน่ะฉันลงมือทำจะเป็นยังไงไปตลอดชีวิต พบกับผม Pax Story ช่องที่จะมาเล่าเรื่องราวดีๆให้คุณได้รับฟัง ขอบคุณครับ